ทำให้เห็นว่า ไอ้ที่เราทำนั่นแหละ คือเรากำลังสร้างสุขให้คนทำงานแล้ว เรามีคนประมาณ 70 กว่าคน มีกลุ่มงานที่มากกว่า 20 กลุ่มงาน มีอยู่ 5 ฝ่ายหน้าบ้านที่ต้องออกไป งานกับองค์กรข้างนอก อันนี้เราเลยรู้สึกว่าทำยังไงจะออกแบบกิจกรรมให้ สร้างการมีส่วนร่วมให้ได้มาก แล้วก็มีทำกิจกรรมอะไรที่เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะบุคคล เรามีเรื่องคำพูดสร้างสุข พลังบวก เอามีเรื่องทำสวนสร้างสุข เสียงสร้างสุข 3 เรื่องนี้เราจะเป็นเรื่องของ การสร้างกระบวนการ มีส่วนร่วมสร้างความสัมพันธ์ ลดช่องว่าง ระหว่างชั้นระหว่างกลุ่มงาน แล้วก็ ทำมา 2 ปีต่อเนื่องทุกวันศุกร์ ใน 3 เรื่องนี้นะคะ อันนี้เริ่มเป็นวิถีเริ่มจะเป็นว่าทำและตอนแรกเรื่องบางเรื่องทำไม่กี่คน พอเริ่มทำได้ผลมันจะเกิดการขยายวงแล้วอุปทานหมู่ค่ะ อันนี้ช่วยได้เยอะ